ท่านผู้ฟังคะกระทรวงสาธารณสุขนั้นได้ประกาศผลสำเร็จการคัดกรองไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี ในประชาชนและกลุ่มเสี่ยงได้เกินเป้า หนึ่งจุดแปด ล้านคน ตั้งเป้าคัดกรองให้ได้ สี่สิบสอง ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ กระทรวงสาธารณสุขนั้นประกาศผลสำเร็จการคัดกรองไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี ในประชาชนกลุ่มเสี่ยงเนี่ยนะคะ ซึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ก็มีการตั้งเป้าคัดกรองต่อเนื่องให้ได้ สี่สิบสอง ล้านคนค่ะ หากนำผู้ติดเชื้อเข้าสู่ระบบการรักษาได้ครบก็จะป้องกันเกิดโรคตับแข็งและมะเร็งตับได้มากกว่า ห้าพัน คนต่อปีนะคะ และลดการเสียชีวิตได้ หนึ่งพันหกร้อย คนต่อปี พร้อมกับมอบประกาศเกียรติคุณให้แก่ สี่สิบห้า หน่วยงานดีเด่น ที่ดำเนินงานด้านโรคไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี ประกอบไปด้วยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดค่ะ โรงพยาบาลรพสตและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขนั้นตั้งเป้าในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ยนะคะ รณรงค์คัดกรองค้นหาผู้ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี ให้ได้ หนึ่ง ล้านคน เรื่องนี้เนี่ยนายแพทย์กิติศักดิ์อักษรวงศ์รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าโรคไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี เป็นปัญหาทางสาธารณสุขระดับนานาชาตินะคะ รวมไปถึงประเทศไทยด้วยค่ะ เนื่องจากเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดตับแข็งหรือว่ามะเร็งตับ โดยทั่วโลกเนี่ยมีผู้ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ บี สองร้อยห้าสิบสี่ ล้านคน ไวรัสตับอักเสบ ซี ห้าสิบ ล้านคน องค์การอนามัยโลกและประเทศสมาชิกจึงเห็นชอบในการกำจัดโรคดังกล่าวนี้ให้สำเร็จนะคะ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม กระทรวงสาธารณสุขจึงมีนโยบายมะเร็งครบวงจรค่ะ ตั้งเป้าหมายรณรงค์คัดกรองค้นหาผู้ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี ในปีนี้ให้ได้ หนึ่ง ล้านคนนะคะ โดยเฉพาะในประชากรที่เกิดก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และกลุ่มเสี่ยงค่ะ ทั้งนี้ประชาชนที่สนใจคัดกรองเนี่ยสามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวเข้ารับการตรวจคัดกรองโรคไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี ได้ที่สถานพยาบาลใกล้บ้านนะคะ โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย ซึ่งข้อมูลล่าสุดนะคะ สามารถคัดกรองโรคไวรัสตับอักเสบ บี ได้ถึง หนึ่งจุดแปดห้า ล้านคน ส่วนไวรัสตับอักเสบ ซี หนึ่งจุดแปดสาม ล้านคนค่ะ และจะคัดกรองต่อเนื่องนะคะ ให้ถึงเป้าหมายเนี่ย สี่สิบสอง ล้านคน ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ ทั้งนี้หากสามารถนำผู้ติดเชื้อเข้าสู่ระบบการรักษาก็จะสามารถป้องกันโรคตับแข็งได้นะคะ ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด คนต่อปี ป้องกันมะเร็งตับได้ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า คนต่อปี และลดอัตราการเสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับโรคไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี ได้ หนึ่งพันหกร้อยสี่ คนต่อปีค่ะ ซึ่งก็จะช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยลดค่าใช้จ่ายในการรักษานะคะ แล้วก็ลดโอกาสเกิดภาวะตับแข็งและมะเร็งตับที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย กรมควบคุมโรคได้ออกมาตรการในการป้องกันควบคุมโรคไวรัสตับอักเสบนะคะ ซึ่งทางด้านนายแพทย์นิติเหตานุรักษ์รองอธิบดีกรมควบคุมโรคพูดถึงมาตรการในการป้องกันควบคุมโรคไวรัสตับอักเสบบอกว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้วางมาตรการในการป้องกันควบคุมโรคไวรัสตับอักเสบ ดังนี้ค่ะ หนึ่งนั้นตรวจคัดกรองหาการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี ในประชากรทั่วไปและกลุ่มเสี่ยงต่อเนื่องนะคะ สอง ให้บริการฉีดวัคซีนไวรัสตับอักเสบ บี แก่เด็กในแผนงานสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค สาม ตรวจหาการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ บี ในหญิงตั้งครรภ์ทุกคนค่ะ ให้ยา ต้านไวรัสในรายที่มีปริมาณไวรัสสูงรวมถึงดูแลลูกที่เกิดจากแม่ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ บี ให้ได้รับวัคซีนภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปและก็ตรวจหาการติดเชื้อและภูมิคุ้มกันต่อไวรัสตับอักเสบ บี เมื่อลูกอายุครบหนึ่งปีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ สี่ ดูแลรักษาผู้ป่วยโรคไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี ชนิดเรื้อรังนะคะด้วยยาต้านไวรัสตำรับใหม่ที่มีประสิทธิผลในการรักษาดีและอัตราการดื้อยาต่ำค่ะโดยเฉพาะยาโซซอบิเวียนะคะสำหรับรักษาโรคไวรัสตับอักเสบ ซี เรื้อรัง ที่มีประสิทธิผลในการรักษาหายขาดได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์